เปิดมากก็ยำโลดเป็นน้องมาเป็นพระเป็นเมียโดเนาะอาม่าไดใครใจสดเลยอะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่เป็นน้องเอฟซีมากินปิ้งสิ้นหมูนกันปิ้งสิ้นหมูอีกแล้วพ่อแม่เป็นน้องส้มพักแกะกระแดกกินกับซื้อกลูกค้างมา Mà đưa chị đưa Chị nói chị nhảy, nhảy. thì ừ. chị càng thế Cứ bị Bắt ăn đi năm cần xa năm cần Mọi người nói nói nông nói, nói mì, nhảy, mì, ngám, nên nẹn đấy phi nông Nói này nông đấy cha nói cô mi, này. Nắm tỷ tay ngang ba kỳ nọ ngơi. Say bài đi phía đọc đó. Ừ. Nó sẽ bọc phía nóng nạp bọc đẹp đi. Chiap bọc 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 đi. bọc đi. Chiap bọc đi. mà đi. <laughs> สบายดีสบัสดีพี่น้องมากินข่าวน้ำกันเด้อเปลี่ยนกระดูกขางมูกับสมพักเอาใจประแด้มาพภาษาเจบเอ่เีเลยมาแม่ามาแม่อมาเด้ออย่ามาเลย,อาายบอว่ากันกินข้าวกับอะไรกับเปี่ยเนื้อกระดูกขาอ่อนพี่น้อง กินเขาก็ปินกระดูกขังเี่แซ่บๆนอกันมาด้วยีน้องตอนนี้เจีปบระแดกตัวนี้เจบกระพีอือตนี้เจีบกระดกนดเลยจะเจบกระแดกกระแซ่บนะพี่น้องเนี่ยอันนี้เจบกระพี้เพิ่อนมากระโบมีพักกับเพิ่นโมมีพักกลับเลยนี่จะส่พักองแมพี่น้องนี่จสักแต่ักมีเยอะเก็บมะนาวเราบอกไปกินนี่ละกินชมพักนี่ละกินอย่างกระแซ่บอยู่แลกินอย่างกระแซบอยู่แล้ว <c oughs> มักษะรีตัวเนี้จะก็นกือดามอเม่ยนะ <Well, alright. S 2> เม่แน่นะมัครีตัวนี้นะเป็นมักษะรีงามพี่้อเนะอ้อเองนะเนาะมันเป็นจับจักที่นะเนาะหน่วยจับไปของเขานะบอกไปกินพี่น้อง กินเขากับปิ้นสีมัาในบางย่างเอาไว้จะบกินแจวอดก่อนอดแจวก่อนกับปิ้นสีหรือสื่อกินกับปิ้นสีเาก็แบบแจปาก เปนมูกับแพงพ่อแม่พี่เนาะสามตราดขายกันเนาะคุณมาเมื่อจิบสดๆร้อนๆเนอพ่อแม่พี่เนอะเดือนสิบเอ็วันที่สอปี 2, สองพพ่อแม่พี่เนอะ มอสติดยีกหน่าเลยน้่ยตุมมันหนักจลยป้าอะกินนันกินนี่ได้เลยยังยืนไปเลนนะมาเห็นเมื่อยู่ละละจะกินกินนึงหนึ่งมืออื้อบันจะกินมักซ์ลีเมื่อเธอได้ักปะ อยากแค่กินนะมาเหอนไปไปงานไม่ได้กินนะพี่น้องอดกินอยู่บ้านเนี่ยมมีเวลากินไปงานมันมีเวลากินมาเหอนจะมากินได้อะไรฮะชาดผัดกินหนึ่งหมักจะด้อยหน่ะกินเบอร์โตรดยผักป่ะเนี่ยจะกินหมักมันนีหมักอันค่าได้ดอวยเนี่ยจะกินหนึ่งหมึกอีก ก็กินเต็มตู้นี่เขาก็เป็นงฉี่นีะกันแล้วรอพ่อแช่ปากปากพง เป็นห่วงตอเตอแซกหาบ่อบอก็ันยาเจอบปลล้วห้อง เวลาให้ไม่ขาดคมเงดูเมืองนอกเวลาเป็นเวลาเจ้าชิน่งนางไปไม่ได้คุ้มเงนปรับสุดรดๆ่เป็นเกือบรดกันบ้านเราคือกัน ไปป้าไปดงมือเส่นเกือบกุ้งไรจะน้ำปักกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็คือกับคนด้วยเขาก็คือกันอยู่ไอ้เขาเขาหยางบืทันเวลาคนก็มีโดดเขาก็ไปน้ำโดดพ่อมีก็ได้ใส่เวลาไปพ่อมีเขาก็เขาอยู่บ้านแบบหยางคือแบบโอเคเขาบอกมีรถดหยางเขาก็ มันสบายก็พอสบายแหละมันมอะพ่อม่ไม่ได้เปลืองน้ำมันเด็ดหรอมีแต่กินน้ำใส่แต่กระย่างใส่น้ำมันโน่พ่อแม่น้องกินน้ำเมากอยาขี่แตมัน,ม,นมีความสุขแบบหนึ่งเลยบ้านเราก็ไปตามป่าตามดงหาอยู่หากินกับม่วน แ่คือดูมันตอนเดียวนี่กระเบืดคนเราหากินเศร้าขำคืนมืเศร้าเห็นหน้าจังว่ายัง เร่มทำโมาดาคนนั้นมันอบตัมีนมาบ้าวันทิดก็จะทำคือใช้ไมสก,กีนสบายแค่ยังดียำก็ดูป่อนขัดแล้ว มันก็แบบแซ่บบนนัวดอกมันถึงยิ่งหยิมคือกินนั่นกินนี่คือกันอยู่บ้านเราหัวเนี่ยมักเตะแทะหัวมันมักกินทุกอีกมันได้พ่อแม่ไปแล้วโห่ปลาเลยพอล่ะกินได้โผล่นะว่ากินได้จับไปเมือง กับปิ้งซี๊ดเล็กกระดูกอ่อนแล้วก็มันหนัง ที่นยุบ้านกินส้มพักย่เ,เป็นสีนันฮพอตำหมูเป้นห้าวพอ่อคงใส้น,น้ำพักพักปินสดโอ้แท้พอมนมากินแบน,กกน,นั้นเลยมันแซ่ ฉ่บนันกระฉ่บนท่อุแซ่บเป็นเป็ดเทากินกับข้าวก็เห็นอยู่คนมาขอ,อนำน้อยสมมันนะเพื่อนๆขอไปกินก็ว่าพูดจะกินปะก็ไปตำกินกับใส่แกงใส่ขงเขาอะน้่งพัก,ก,กนนะอเอาไว้สิเนาะไอเทมจุเบิร์ดนั่นหละอันนี้นะกินแต่ตอนมันดักสิมอนะ ตัมือให้มันสวัวใช่สดมาให้กันเมนื่อชือกขีดดาวนดินชื่อดันห,าหน่านโอ้ยกิงแซ่บเป็นอย่างจะค้องตงเหมดาอดูสิอ,อ,ะอระ <c oughs> ันดอึดได้ตุ่เาวคลายสวัวสิขีเราไอแหางคักเนะาะจะอล้องตมเเดาคลายไปชื่อเอานำพักม,มนะันตกมมาเด็ดขีดดาวอางไรนะเจ็ดแปดปีนี้เดาค้า,ายคอย โอ้คิวซิเมีเป็นกระได้คลายได้เป็นชาติเกียงน้อยที่บอก่มันคลายเป็นการคาในเงินข่อยนี่นะเงินบอพ่อแม่เเไปเป็นชาติเกงหน่อยตเก็ันั่นะเนาตบหน้ากับป้าไปในเงินคนมื่อสามสือน่เงินข่อยนี่แหละชาติเกียงน้อยซอยซานบุเกี่ยวตบหน้ากับป้าไปในเงินนี่เป็นขวดเราแค่จายเม่อามีเราบอ Cái này không hết thịt, không, khói Việt, không khói đại đường này này. có khói phết, không có khói xong đội của nó Nó xẹp lại Có thể kín để chạy, để khỏi heo Kẹo xong đội Rau khỏi làm phải rau Rau đi, rau Mau Xẹp lại Rau heo Bớt ăn là ma bún โอ้น oh, so ีนอยก่ีเลยพ่อม่พ ah> ี่น้องที่จัดเขาอิ่มกินมัอ่อวันไหนกินอิ่มนะกินเยอะน้อยต้องกินมากมายเองากินไหนเขาเว่าจะนั่งกินมัสดียังไงทะลาะ ไม่ลงง่ายกันทีแซ่บกันดียหวานกันเหนียวตั้งนาทียางมันนะยังไงประชชนอะไวลงกินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องกินเพื่ออะไรเด้อพี่น้องมักจะลอยเพื่ออะไรเนี่ยวิดนาณหนาวก็เริ่มปลูกใหม่ ก็บอกท่านเล้กินนะเอาเก็บเข้าไป้ท่านกินปีนี้ก็ก็บดบดก็เชบดได้กินมักซชลีมันยังเป็นฮอตเดือนซิพ่อแม่เป็นหอกเนาะยังตัดมาต้มกินเต็กอยู่มักเชลีไรซ์ทำเก็บเบิดบาง ถ่ายเดือนต้นเดินชิปอย่นเเกบเปิดลารบรมน่านเลยน้อนใครมาขออาบดวคีการเขาบัด,ด,ด,ดนเ,นเดือๆนะมน่าดัวอาบบักรักอันนี้ก็แช่อันนี้ก็ได้ แต่เลยมือเป็นมือหนึ่งเลยบางเทือกจะนอนมวนมวนพ่อแม่เป็น้องสนเ้าขันลูกบางเทือกจะโอ้ยจำเป็นกะต้องลุกเงินหลันวะามืนชอบพอพ่ม่อารามลังดังวะบ่หกลุกก่อนออบเมียนบางเทือกก็อยกัลุกมาหนึ่งเข่าออบออบอารามเมียนกเมียนอนบุยมบางเทือกกัลุกมาหนึ่งก่อนบางเทือกกเมียลุกมาหึ เปลี่ยนกันลุกมื่อใดลุกนอนม่วนแล้วไปลุกเป็นหนึ่งเลยนอนก่อหนื่อยแบ่งต้องเบ่งเวลานอนให้่แต่เมียดุกันกระโดอ่เนามันกินเปรียบกันเอาเมื่อจะลุกเมื่อคอยลุกกันนั่นเนาะเปลี่ยนเว้นกันซอยกันนะพ่อแม่พี่น้องขน้อยกับเมียนซอยกัน จะให้เมลูกมือกันอีดูกันว่าลูกเด็กมันอากนอนคือกันไอเ้เบอ์ยกนอนอ้เวอ์อานอนอพกกยพักพักแกได้พัก่อนเราจะใช้กิน <c oughs> มันแก่กูพักกันแล้ว<ม>แต่ว่ารักมันแกลายแก่กล,ากกลายอ่ะตัวนี้โอแกลายแช่เป็นสิหวานหวาน ที่ได้พกเงินปลูกเด็กก็มานั่งกินมันเป็นอยังนั้นเพราะเด็กขับนะขายจ้ากเสื้อกระเจ้านะขายคนด้ขายเท่าแก่มากก็เป็นห่วงเป็นใยกันพอ่อแม่พี่น้องเอ้ยับ่อยากสมบูรณ์ป็นไรได้ไงเคียวโบเคียวโบน้อยตอนเาเที่ยงกันเด็กจะปลูกที่หลายคนนึงคือปลูกห้างแน่น้อยมากปลูกห้างแต่พักมันใหญ่พ่อแม่พี่น้องเมียเนยมากปลูกที่ถ้ารสหนามบดเสมอมันมันบดถึก พวกที่ล้วมันจะเป็นเครื่องนะต้นมันน,นะเป็นเครื่องมบนจะเป็นมากพอดีคับปูคุยกายพอดีต้นบไวยล้มก็จะบล่ยลมคุดคุมเลิก <c oughs> หากมันยังลงพื้นพูกแต่ละปีเจ้าก่อนมันลม้มถ้าปู่ถึงเวลาลมมาแผ่นดินอ่อนแบบนี้มัน,นลม มันมีลมจะลมนอืมเหนียวจังเหนียวจังอร่อยดีๆนะอร่อยมากๆ นี่หน่อยมันเป็นต้นปูขี <ừ. S 1> มันจะร้ายร้ายมันพอมันพักมันหน่อยหน้อยที่ต้นมันสูงของเมี่ยงุ่งแสงมันคือว่าต้นของเราบูสูงต้นเตี้ยของเขาไปเลยชอบเมื้อหนูของเราหนะ่ะต้นมนันนะ <ừ. S 1> มองงามมองอะไรของ,งออข้าวหนึ่งหอยข้ากข้าวเด็ดชอบเนี่ยตันห <ừ. S 1> น่อย,อยันสั่นทำนี่แหละ น้ำนมันหัานหวันหวานพเนงินเด้มกินเป็นแบบจะลอยเด้อป่าเอ้ยจะลอยได้ลายได้นี่แต่เก็บรายายอยู่ปีนี่เก็ปลูกลดยบน กินซีไปกินบะมือจาตาอืมอป้อลอยนี่ยปีกินกคแซบอยู่โตบางแงวออกมาเนี่กินจิเบิตอ่ะ เครืงดั่งไพศอกปีงคืออยู่บ้านเราอะมาดปีงค์เลยมันหอมได้บะหมาัดคือตุ๋มเนื้อในเนืน้อเงีง้ยง,งามๆเลยสล่ออีดีอร์รอนี่กันมันน้ำคืออันมันกินเสมอมันก็ได้เต็มตัวน,นี้ไว้เทียงกันเลยไปหูตัวน,นั้นตะกี้ว่าขนอยปลูกเป็นแครบบว่แม่ ข้าน่อยปลูกแถวนี่เป็นในพืชข้าหน่อยมักซ์มักซร,รอยที่ที่พ่อแม่พี่นอ้องบลคือมักซลีเด้อยมักซลีนี่มันเสียหางมักซร,รอยปลูกต้นใดกับต้นนั้นที่นะในมันขนาะพ่อแม่พี่นอ้องแล้วนั่นดจะปลูกมักซลีได้ไหมห่างมัดก็บวกไปด้วเนาะโอ้ยเจช่น้ำมันละแช่น้ำได้แต่ได้กินมันด้วยกินเยอะห่างกางงนันใช้ต้นนึงได้กินตน้นเดียว โอ้ยอาโอเคพ่อแม่พี่น้องวัวตัวโตเบิ้ลหมายตึงว่าวัวโตโคตรหลายหลายเนอะหยางนังหยางอ่ะปลาก่อนกินนมกจออยู่ดีมีแห้งพี่น้องโชคดนดำด้วย้ะพี่น้องเดลยบัวฉุกข์จูกคนขอบอกขอบใจที่ติดตามที่เบิ่งที่แย่งกันบัวถิ่มบัวปลาพี่น้อง đầm đuôi bảo <laughs> nhà